รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมดูความพร้อมการรองรับผู้โดยสารช่วงเทศกาลตรุษจีน และแก้ไขปัญหาความหนาแน่นในการรอคิวตรวจ ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ดูความพร้อมการให้บริการผู้โดยสารช่วงเทศกาลตรุษจีน และการแก้ไขปัญหาความหนาแน่นในการรอคิวตรวจหนังสือเดินทางที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยดูบริเวณจุดตรวจหนังสือเดินทางผู้โดยสารขาเข้า เพื่อดูความพร้อมในการให้บริการ และกำชับตม.2 ให้ตรวจสอบความพร้อมของช่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติ หรือ Automatic Channel รวมทั้งเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ให้บริการจุดตรวจคนเข้าเมืองทุกช่องบริการ ให้เพียงพอในการรองรับการให้บริการผู้โดยสารทุกช่วงเวลา พร้อมทั้งให้เตรียมแผนเผชิญเหตุ กรณีเกิดเหตุระบบขัดข้อง โดยให้ประสานความร่วมมือการทำงานกับสภ.อย่างใกล้ชิด เพื่อให้การบริการผู้โดยสารในช่วงเทศกาลตรุษจีน เป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็ว รวมถึงดูความเรียบร้อยของการให้บริการผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศในภาพรวมด้วย
จริงๆนะครับผมก็ได้ทราบมาว่า ในระบบของมันเองเนี่ยนะครับ ก่อนจะล่มเนี่ยมันจะมีอาการบอกล่วงหน้า เพราะฉะนั้นจากนี้ไป ทางสตม.ก็จะส่งเจ้าหน้าที่คอยวิเคราะห์คอยตรวจสภาพของระบบอยู่ ถ้าเกิดรู้ว่ามันมีเริ่มมีอาการแล้วก็จะรีบไปแก้ไขให้ทัน ซึ่ง จากฟังจากทาง ผู้การตรวจคนเข้าเมืองก็เชื่อว่า ปัญหาระบบล่มนั้นน่าจะ ไม่เกิดอีกนะครับ
เทศกาลตรุษจีนนี้ได้เน้นย้ำการให้บริการที่มอบความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สร้างความประทับใจให้กับผู้เลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทาง ตามนโยบายกระทรวงคมนาคม เดินทางทั่วไทย คมนาคมสะดวกปลอดภัย ใส่ใจให้บริการประชาชน ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต